ครับเดือดบุดๆเลยนะครับ ครับดูครับเนื้อปลาครับ น่ากินมากเลยครับ เริ่มจะสุกแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง PongYui Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับก็มี กระเทียมนะครับ ใบหอมขาวครับข่า ตะไคร้ ขมิ้นนะครับพริกแห้งนะครับ ที่เรามาตำน้ำพริกแกงนะครับ ข่าครับ ใส่ลงไปครับ ประมาณหนึ่งหัวนะครับ ขมิ้นนะครับ ใส่ประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งครับ สามกีบหรือว่าครึ่งหัวประมาณนี้ครับ ตะไคร้นะครับ หรือว่าตะไคร้ หนึ่งหัวครับ แกงปลานี่จะบ่มีเครื่องเทศนะครับ ถ้า คนเมือง เป็นฮ้อง อ๊อกป่านะครับ ภาษากลางน่าจะฮ้องว่าออม ออมหรืออบนะครับ ต่อไปพริกแห้งนะครับ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ถ้าแบบมากเผ็ดก็ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณแปดแปดลูกนะครับ คนมักเผ็ดอาจจะใส่เป็นซิปนะครับ ซิปหรือว่าซิปซิปกว่านะครับ ไปครับ ตามด้วยกะปินะครับ กะปิครับ ประมาณครึ่งช้อนครับ ปลาห้าปลาใส่ครับ ปลาร้าไม่ใส่ ครับ พริกแกงที่เราเตรียมไว้นะครับ ครับใส่ลงไปครับ ครับ ก็จะมีมะเขือแจ้นะครับ แจ้ลงไปครับ ก็ ใส่ปลาก้อนนี้มันจะเละนะครับ เดี๋ยวค่อยใส่มะรุนนะครับ จะแจ้นะครับ ครับ มะเขือนะครับกับมะแขว้งนะครับหรือว่า นะครับ แขว้งนะครับ เตรียมลงไปครับ คั่วนะครับ คั่วให้มีกลิ่นหอมออกมานะครับ น้ำที่เราล้างโคกนะครับ เอาเยาะไปหน่อยหนึ่งกัน คั่วไปจนหอมนะครับ คั่วให้มันหอมก่อนนะครับ ครับเติมหอมแดงนะครับ เติมหอมแดงลงไปครับหอมแดงที่เตรียมไว้นะครับ ครับ คั่วไปก่อนนะครับ บางที่เพิ่งก็เอาเนื้อปลาเข้าคั่วด้วยนะครับ แต่ ผมนี่จะใส่ แบบอี้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาใส่เนื้อปลาไปแล้วมันจะเละก่อนนะครับ เราต้องคั่วบะเขือบะแขว้ง หรือว่าหอมแดงให้มัน ใกล้สุกก่อนนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำแล้วครับ ครับ เติมน้ำไปหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งหนึ่งบวยนะครับ บวยก๊อกเปล่าๆหนึ่งนะครับ แล้วก็เร่งแก๊สสักหน่อยนะครับ ครับ เติมใบ มะกรูดนะครับ หรือมะกรูดสักหน่อยกันนะครับ รอน้ำเดือดนะครับ ที่ขาดมาได้เลยนะครับ ไปหามาได้ตะกี้ครับ ดอกข่าครับ ดอกข่าอ่อนนะครับ ดอกข่าที่เพิ่งออกใหม่นะครับ มันจะมีประมาณนี้ครับ บางคนก็ชอบนำมากับนะครับ บางคนก็เอามาแกงเลยครับเนี่ย มันจะเป็นขาวๆครับ แจกลงไปเลยนะครับ แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับ แต่สกกรรมเราจะเอาเนื้อปลาลงแล้วนะครับ ครับรอมันเดือดนะครับ ครับ เติมพริกแดงนะครับ ลงไปสักหน่อยนะครับ เพื่อความแซ่บนะครับ จะได้ มีสีสันหน่อยแล้วก็ เวลาเขากินนะครับ จะได้ครบใส่ลูกโดดครับ สักหน่อยครับ มีลูกโดดเลยครับ ครับ แล้วเราจะนำเนื้อปลาลงแล้วนะครับ เริ่ม มะเขือเริ่มจะสุกแล้วนะครับ หอมแดง มะเขือแจ้ เริ่มสุกแล้วครับ เราจะนำเนื้อปลาลงแล้วครับ ครับก่อนอื่นนะครับ นี่ครับปลาที่เตรียมไว้ครับ ครับเอาหัวมันลงก่อนนะครับ เอาหัวนี่จะเป็นส่วนที่ซุกยากครับ เพราะมันมี อันนี้ที่หนานะครับ หัวมันครับลงไปก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็เอาเนื้อมันตามลงไปนะครับ เราต้องคนบ่อยนะครับ แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ครับ ต่อไปก็ตามด้วยเนื้อปลานะครับ ครับโอ้เป็นกุ้มเลยครับเนาะยังสวยครับ งามมากครับ งามขนาดครับ เป็นกุ้มเป็นกุ้มนะครับ ขาวจั๊วะ ครับ ลงไปครับ ครับ แล้วก็ อบไว้สักกำนะครับ ไม่ต้องโกนน้ำมันนะครับ แช่ไว้สักกำแล้วก็ค่อยพลิกพลิกเอานะครับพลิกส่วนที่เนื้อปลานะครับ ปลานี่เป็นปลาเมืองนะครับปลาช่อนนะครับ ปลาริมนะครับ เขาได้จาก คลองหรือว่าไป หามานะครับ ปลานี่ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะครับ จีนจะงามขนาดครับ ครับเครื่องปรุงนะครับ ที่เราจะใส่ในแกงนะครับ <coughs> ก็มี นะครับรสดีนะครับ หรือว่าเครื่องปรุงรสผงปรุงรสนะครับ ใส่ประมาณนิดหน่อยครับ ครับ ผงชูรสนะครับ เติมไปหน่อยครับ แล้วก็เกลือครับ หน่อยนะครับ ครึ่งช้อนครับ มาครึ่งครับ ครับ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับหรือมะเขือส้มนะครับ เราเตรียมลงไปนะครับ ครับ ครับคนเข้ากันนะครับ ครับเดือดบุดๆเลยนะครับ ครับ เริ่มจะสุกแล้วครับเนื้อปลาดู เริ่มสุกแล้วนะครับ ครับดูครับเนื้อปลาครับ น่ากินมากเลยครับ เริ่มจะสุกแล้วครับ ครับเดี๋ยวสักกำเราก็จะได้ ใส่ ผักแล้วนะครับ ครับ ผักที่เตรียมไว้ครับ ต้นหอมผักชีครับ ผักผักป้อมนะครับ ครับใส่ลงไปแล้วครับ โอ้มีใบมะกรูดติดมาด้วย ครับเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จครับ ครับปิดแก๊สได้เลยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้าเจ้า